บนอะ
เออมันหมุนขึ้นข้างบนไง
แม่งหมุนไถข้างบนเลยแบบโอ้โหเอาอะไรไปรอดอ่ะ
แล้วข้างบนไม่มีพื้นที่แล้วอะ
ตอนแรกหมุนอยู่ตรงกลางอ่ะไอ้เหี้ยกูรอดแล้วไอ้สัตว์ตัวฮิตหนึ่งฮิตปลายๆแม่งซัดขึ้นมา
บัตเตอร์คนนี้
ล่ะ
มาสเตอร์คนนี้ใจมันได้
มาสเตอร์คนนี้หมด
เขาพร้อมผ่านซัดกับพวกเรา
ตอนนี้ใน Discord แม่งก็คือกำลังด่าพวกกูอยู่เมื่อไหร่มึงจะมาเนี่ยเหี้ยยันแม่
เชี่ยเอ้ยจะถึงวิญญาณอยู่แล้วไอ้สัตว์โดน
แต่มันว่าเราไม่ได้ตายก่อนตลอดเลยชิบหาย
เชี่ย อยู่แล้ว
นับครั้งได้ที่แม่งจะมาอยู่ด้วยกันกับกูเนี่ย
ตรงนี้ไว
บัตเตอร์บอกกูรู้แล้วตีมึงเล่นยังไง มันเดินถูกแล้ว แต่ที่เหลือก็ยังเหี้ยเหมือนเดิม
เวิร์ก อุ้ยโอ้โห
มาสองที่สองที่สองที่
เอา เอา
เย็ดแม่เอ้ย กูกด Invincible ก็ได้
รับทุกฮิตรับทุกฮิตผมบอกเลยว่ารับทุกฮิต สัตว์เดินติดไอเวน
ไปทางนู้น
ใครเลยใครอ่ะ
เรียกคุณคิม
จองที่จองที่
โอ้สามอันไอ้เหี้ย โดนของใครบ้างปะ
ผมได้บัฟวิ่งเร็วมีของผมมาอันหนึ่งอะ <laughs> โอ้ยเจ็บ มาดิเย็ดแม่ เจ็บเจ็บ
บัตเตอร์มันไปแจกโลกอย่างนะคุณดอส
เออหมดแม่งหน้าที่ของมึงอ่ะแจกโล่
ตอนนี้มันแจกโลกแบบบ่อยมาก โล support
ตามคุณฟานอะ
เฮ้ยตายตายตายเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมันผ่านตอนโอเคได้อยู่พี่
เนี่ยคือมันผมว่ามันตามบอสว่ะ
ตีไม่ได้ละ
ผมกดตรงกลางเลยนะแต่ว่ามันไปโผล่ซ้ายตรงเท้าบอสเลย
อืม
งง
รอบที่129
พี่ รอบนี้ยาเหลือเยอะว่ะ
ผมไม่เหลือแล้ว
อ๋อโอเคโอเคบวกไป
อุ้ยเชี่ย
โอ้อันติพอดีอีก อุตส่าห์รีบแล้วนะแม่งไม่ทัน จังหวะแม่งไม่ได้
ด็อกเตอร์สเตรน ถ้ามาเพื่อต่อรอง
ไม่นะ แล้ว
แอนเอาว่ะคุณดอสอีกรอบ
อีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาไม่ต้องหลังเรานี่หว่าลืม
เฮ้ยคุณเพียวโดนเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย
ขอบคุณครับ
มาเด้ วัวปั่นจะสู้เฮลิคอปเตอร์ได้เหรอวะ
เออ
สี่ครั้งข้างซ้ายแรงสุดนะ หน้าหลังหน้า
โอ้ยเหี้ยท่านี้แม่งแรงจริง
อะไรอุ้ยขวาขวา
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยพัตเตอร์อีก
อยู่กับผมนี่แหละบัตเตอร์
กูอีกแล้วทุกคนหนีไป
คุณดอสอีก
damage คนเยอะอะ
โอ้ยรอบนี้แทบไม่ได้ทำเลยรอบนี้แบบเล่น safe สุดๆหรืออะไรอ่ะ
อันนี้ออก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 
หลังแสง
อุ้ย
What the fuck
ตาย
เฮียเก้า เฮีย90,000
มันแรงมันแรง
เลือดผม84,000แต่ผมโดน90,000
เฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยแก้หน่อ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 ย
ไม่ทัน
ของคุณดอนไม่ทันอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่ตายไม่เป็นไร
มันแยกกัน
ผมเลือดเหลืออยู่83ขอส่งเพื่อนถึงวิญญาณกูพอใจเดี๋ยว
ผมก็อยากไปถึงเหมือนกัน เอา
เข้า
เคาน์เตอร์เนาะ
รวมก่อนรวมก่อนเดี๋ยวแยก
เออ
แยก
เฮ้ย
อืม
ตัดเล่นกันเป็นเซียนกันแล้วเนี่ยพวกเรา
ได้แล้วพอแล้วพอ
อ้าวเฮียกดก่อนเลยกู
ไป
อย่าแยกอย่าแยก
เอ้ย ทำไมคราวนี้เราไปเร็ววะเชี่ยงงวะจังหวะไม่ยังไง
ดิฟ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 
ขวาชิดขวา
โอ้ยเหี้ย
ขวาโดนชนได้แต่อย่าตก
เข้า
โอ้โหโอ้โห
เจอโดนผลักตก อุ้ยเบรกเบรกเบรก
เบรก ผมปาทอร์นาโดละ
เอ้าเฮียเอ้ย
สกิลสกิล
โอ้แม่งมีโดนดูดด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ย
ไอ้ตรงลมดูดอะแม่งมี damage 4 ครั้ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ
ซ้าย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 
ไปซ้ายซ้ายเขา
อย่างนี้
กูอีกแล้วอ๋อไม่ใช่
ผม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 
คุณแบงค์
อ๋อ ขอโล่ให้
เฮ้ย
ความกลัว
โอ้ยกาซ้ายแม่งเลยเหี้ย
มีโล่ยังไงก็ไม่ตายอุ๊ยแทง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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่ทัน
ทันไหม
ทัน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 
ทันทันทันอม ลมตรง รู้ว่ะ ไม่อยากพูด
อืมปืนอยู่ไหนวะ
อ๋อกูยืนไม่ชิดนะโอเคโทษใครไม่ได้
ระวัง
โอเคสวย
ระวังด้วย 78แล้วนะคะ
มันเดี๋ยวมันต้องโดดขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
ใช่ใช่
ต้องกดให้ อ๋อแมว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 ไม่ตกไม่ตก
อืมบินแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วในการตายหมด
หมดละ
อืม
โอเค
มันจำเป็นต้องใช้นาฬิกาทรายว่าไหม
ต้อง
อย่าอยู่ใต้หมัดมันนะถ้าไม่ใช้อ่ะ
ไม่ ก็วิ่งไปก็เรื่อยถ้าไม่ใช้อะ
เออ ขอกรอบนะ
บนบนครับบน
บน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 
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
คนทุกคน
เอ้
Let's go โอ้ย
ย
เอาเว้ย เฮ้ย
ปั่นปั่นปั่น เวียงเวียงเวียง
จับจับ
โอเคโอเครอดอยู่ มาละ ขวาขวา
ดิฟ
ทีมนะ
ดิฟ
โอเค
ผมไม่เคาน์เตอร์นะผมฟัดยาวเลยนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมปาระเบิดขวาบอก
ผม
อืม เฮ้ย
หลบหลบหลบ
โอเคได้อยู่ได้อยู่
ผมไม่มีผมไม่มี
อืมละ
ทำผมพยายามรีด damage ให้
ไม่มีไม่มีไม่มี
หกวิ
ผม
โอเค
ผมมาละ
เวียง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 
เฮ้ยจับจับ เป่า
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
หมด
เคาน์เตอร์หน่อยผมเบิร์ดอยู่
โอเคได้อยู่
เวียงครับเวียงเวียง
จับจับ
เป่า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 
โอ้
จะตี
เฮ้ย อืม
มาดิไอ้เหี้ย
เอาโว้ย let's go
เย็ดแม่
อ่ะแล้วเว้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอสัตว์อัดอันชิบหาย เอาเว้ย
โอ้ย
อุ้ยมันเตอร์
สี่มอเสีย
Master Potential น้ำคุยเลย Master Potential เนี่ย
ตีมอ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 
โอ้
โอ้โหเพชรไม่พอ
โอ้ยนอนหลับดีแล้วกู
ตัวก็ไม่มี